วัสดีครับ วันนี้พามาซื้อกางเกงนะครับ ผมสั่งกางเกงจาก pigerworks ไว้นะครับ ก็เลยถือโอกาสขอมาถ่ายคลิปที่นี่เลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้อยู่กันที่เป็นโรงงานของ pigerworks นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติด้วยนะครับ จากเจ้าของนะครับพี่โอครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพัดครับสวัสดีครับ
พี่โอเป็นคนที่รักนาฬิกาด้วย เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับนาฬิกากับพี่โอด้วยนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าคลิปนี้หรือว่าคลิปนั้นจะ on ก่อน
ครับเอิญเป็นคนที่รักนาฬิกาแล้วก็ชอบยีนด้วย
นะฮะ แล้วก็จุดเริ่มต้นของร้านนี้ก็มาจากนาฬิกาเราเลยเจอกันปุ๊บก็เลยคุยกันแล้วถูกคอ
ฮะ ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาถ่ายที่ร้านกันด้วยแล้วกันนะครับ pigerworks เป็นแบรนด์ที่ใครที่ชอบนาฬิกาผมว่าสัก10
ใช่ครับ
กว่าปีที่ผ่านมาคุณต้องเคยได้ยินอยู่แล้วอะ
อ่าใช่ครับ
คนที่ชอบปั้นเฟรด
ใช่
นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป
ซึ่งจริงๆ จุดเริ่มต้นของ pigerworks อ่ะหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบ เราเริ่มจากสยามนาฬิกาเลย นั่นคือบ้านหลังแรกของ pigerworks เลย
ใคร ทันสยามนาฬิกาบ้างครับ
ใช่ เพราะสยามนาฬิกาเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณปี 1999 2000 นะครับ คนที่เล่นนาฬิกายุคนั้นเนี่ยก็คือ pigerworks เนี่ยเป็นที่แรกที่เราเปิดตัวที่นั่นเลย นะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าพี่โอขายนาฬิกาทิ้งหมดเพื่อเปิดโรงงานนี้
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเรื่องนี้กันอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
โอเคยินดีครับ
นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูโรงงานแล้วก็ไปดู ทรงกับของกางเกงยีนกันดีกว่านะครับ
ยินดีครับพระจะเห็นว่า pigerworks เนี่ยครับเราเน้นความเป็น Factory and Store ที่นี่เราเรียกว่า Factory and Store ก็คือเป็นโรงงานด้วยและเป็น shop ด้วย
ครับ
ลูกค้าทุกคนเนี่ยจะเดินเข้ามาจะเห็นการผลิตก่อนเผื่อใครอยากเห็นการผลิตใครที่รักแล้วก็ชื่นชอบยีนอยากเห็นเฮ้ยเขาใช้จักรแบบไหนในการเย็บกางเกงยีนเนี่ยเขาก็จะได้เห็นการผลิตก่อนที่จะขึ้นไปชั้น2
งั้นวันนี้เราเดินแบบไม่ต้องคัดเลยแล้วกันนะ
อ่า
เรายาวไปเลยนะ
ได้เลยครับได้เลยครับก็บรรยากาศลูกค้ามาก็จะเห็นเงี้ยผ่านโรงงานก่อนนะครับเข้ามาก็จะเจอกับกางเกง fade ตัวอย่าง fade ที่เราแขวนไว้อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็ต้องมาทักทายเจ้าหมูเสือนิดนึงตัวนี้คือมาสคอตของแบรนด์เลยครับ
pigerworks ก็คือหมูแล้วก็เสือ
ลายเสือ ก็คือ Pig กับ Tiger นะครับปีเกิดตามนักษัตริย์ของสองผู้ก่อตั้ง
คือพี่โอ
เกิดปีเสือแล้วก็หุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือพี่ชัดนะครับผู้ร่วมก่อตั้ง
นี่
นะครับก็จะมีก็อันนี้คือพี่ชัดเกิดปีหมูผมเกิดปีเสือก็คือเป็น Pig กับ Tiger ทั้งสองคนเป็น
ครับผม
engineer ร่วมกันสร้างโรงงานขึ้นมาก็เลยเป็นโรงงานของ Piger ก็คือโรงงานของเจ้าหมูเสือนั่นเอง
ครับผมนี่เราเห็นว่าใส่นาฬิกานะรู้เลยว่าชอบนาฬิกาทั้งคู่
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับไปดูชั้น 2กันดีกว่าครับทุกคนครับ
โอเคเชิญครับคุณพัฒน์เดี๋ยวพี่นำไป
คือต้องบอกว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเรามีกางเกงแบบเยอะมาก
ใช่ครับ
ลายต่างๆเยอะมากนะครับ
ใช่ครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีให้ผืนผ้าให้เลือกเนี่ยครับมากกว่า15แบบ
ว้าว
น้ำหนักตั้งแต่ 13.4 จนถึง 23 ออนซ์เลย
ครับผม
ส่วนทรงนี่มีให้เลือกมากกว่า ทรงมีให้เลือกมากกว่า10ทรง
ครับ
นะครับแล้วเรายังสามารถ custom ได้อีก
วันนี้เราเลี้ยวไหมเดินเข้ามาปุ๊บเราเปิดไฟเองเลยนะ
เปิดไป
<laughs> ซึ่งตรงนี้จะเป็นเวิร์กของ
โลกแห่งยีนเลยครับ
ว้าว
คนที่ชื่นชอบยีนเข้ามาที่นี่น่าจะชอบมากๆ
เดี๋ยวเราค่อยๆมาลง detail แล้วกันอาจจะไม่ลงลึกมากเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะแต่ว่าพามาดูแล้วกันเรามีตั้งแต่13ออน
โอเค 13 ออน
จนถึง
23 ออน
คือออนเนี่ยมันคือยังไง
คือน้ำหนักของผ้าต่อตารางหลา อธิบายง่ายๆ คือเราตัดผ้ามาขนาด 90คูณ90 เซนแล้วนำไปชั่งบนตาชั่งที่มีหน่วยวัดเป็นออนซ์เราก็จะได้ออนซ์ของผ้า
ซึ่งถ้าเกิดออนมันต่ำคือผ้ามันก็จะไม่ได้หนาไม่ได้หนักมาก
ถูกต้อง
ใส่สบาย
ใส่สบายแน่นอน แต่พอออนหนาขึ้นมันก็จะมีความอยู่ทรงนะครับ ก็คือผ้ามันจะเวลาเกิดรอยยับ
ทิ้งตัว
คงรูป พอรอยยับคงรูปเนี่ยนักปั้น fade เขาก็ต้องการให้รอยยับมันเกิด honeycomb คมคมชัดๆรอยยับบริเวณปลายขาเดี๋ยวพี่หยิบตัวอย่างให้ดู
อันนี้คอมคือรอยข้างหลังตรงนี้นะทุกคนนะ
ขออนุญาตครับ ตัวนี้น้ำหนัก 20 ออนซ์ Master of Fade คือออกแบบมาเพื่อนักปั้น fade โดยเฉพาะเลย น้ำหนักผ้าที่ 20 ออนซ์พัดจะเห็นว่ารอยยับเนี่ยคงรูป และการเกิด honeycomb ก็จะเกิดคมคมชัด
เห็นไหมมันจะ คมมาก เวลาที่เราปั้นเฟดเนี่ยก็จะมีรอยยับตรงนี้กับตรงนี้ที่มันจะขึ้นเยอะ
หลักๆ แล้วก็ข้างหน้า
แล้วก็ ตรงนี้นะครับ
ที่เขาเรียกว่าหนวดแมว
มันจะเกิดเวลาที่เรานั่ง
นั่งใช่
แล้วมันยับ
ใช่ ทีนี้พอรอยยับพวกนี้คงรูป จุดที่นูนก็เกิดการเสียดสี เกิดการซีดจาง แล้วการย้อมกางเกงที่ดีเนี่ยเขาต้องย้อมให้จุดที่ไม่เสียดสีเนี่ยคงรักษาสีไว้ให้ดีที่สุด หรือเรียกว่า hold indigo จุดนี้มันก็จะเข้ม
คือกว่าจะเป็นตัวนี้ลายนี้ได้เนี่ยใส่เป็นปีนะ
มันจะเกิด ปี
ไม่ได้ซักนะ
ไม่ได้ซัก
แม่บ้านหรือว่าคุณภรรยาที่บ้านตีมือแล้วนะ
<laughs> ต้องทำความเข้าใจกันก่อน ใช่เพราะอย่างน้อยสุดก็คือ 6 เดือนนะ
พอแอบเอาไปซักปุ๊บเนี่ยโกรธกันเลยนะฮะไฟไม่มานะครับผมหมุนไฟให้ไฟมาแล้วนะครับ
ไฟไม่มา <laughs> ไฟมาแล้ว
เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมพามาดู
<laughs> โอเค
ตัวที่ผมว่า ผมชอบแล้วกันผมก็มีโอกาสดูมาหลายทรงคือทั้งหมดเรามีทั้งหมดกี่ทรงนะครับ
ทรงมีทั้งหมดตั้งแต่ ทั้งหมดประมาณ 10 ทรงนะครับ ตั้งแต่ขาสั้นไปจนถึงทรงกระบอกเล็ก กระบอกตรง boot cut แล้วก็ vintage cut อย่างทรงที่น้องพัดเลือกก็คือ number 8 ก็คือเป็น vintage cut เลย
ซึ่งถ้าเกิดใครที่เห็นผมแต่งตัวจะเห็นว่าผมใส่กางเกงที่ขาไม่เล็กมากแล้วก็ขาไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับผมก็วันนี้เลยเลือกมาผมอยากได้กางเกงเอวสูงเพราะว่าใครที่ขาสั้นเนี่ย
ใช่ โจทย์ที่เราคุยกันคืออยากได้เอวสูง
แบบผมเนี่ย คุณจะต้องชอบใส่กางเกงเอวสูงมากเพราะมันทำให้ช่วงขาเรามันดูยาวขึ้นนะครับผมก็เลยเลือกมาเป็นทรงที่เป็นเอวสูงแล้วก็
ใช่
ขาตรงเป็น number 8ถูกไหม
number 8 ที่พัดเลือก แล้วก็ผ้าเนี่ยพัดเลือกเป็นสไตล์ที่มันวินเทจหน่อย
ครับ
นะครับ ก็คือตัว 1950 2 1950 2 เนี่ยตัวนี้ชื่อ 1950 มาจากปีที่เราทำ reproduction เหมือนผ้าในยุค 1950
อันนี้กี่ออนครับ
ตัวนี้ 14.5
ก็คือจะหนากว่านี้หน่อยหนึ่งนะ
หนากว่านี้หน่อยหนึ่งใช่ครับตัวนี้ 13.4 ออนซ์
คือถ้าเกิด ตัว 13.4 ออนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นผ้าที่มันไม่ได้ใส่แล้วมันแน่นมากขนาดนั้นคือเวลาใส่ปุ๊บมันใช่ feel แบบเราใส่กางเกงยีนทั่วๆไปนะครับแต่ว่าพอมันเริ่มหนาขึ้นมาหน่อยปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ทรงมากขึ้นไอการอยู่ทรงเนี่ยคือ
ใช่ ใช่ อืม
เวลาที่เราใส่กางเกงยีนเนาะบางคนจะเห็นว่าถ้าเกิดผมใส่แล้วมันกองเกินไปเนี่ยแล้วพอผ้ามันหนาปุ๊บเนี่ยมันจะกองเป็นก้อนๆแต่พอเป็นผ้าที่มันบางลงมาหน่อยเนี่ยพอมันกองลงไปข้างล่างปุ๊บเนี่ยมันจะแบบ
อืม ก้อนเป็นก้อน
รอยยับมันจะเยอะหน่อย
รอยยับมันจะเยอะหน่อย
มันก็จะพลิ้วๆหน่อยประมาณนั้นแต่ว่าผมเลือกทรงประมาณนี้เพราะว่าผมจะตัดขาให้มันไม่ยาวมาก
อ๋อไม่ยาวมากเราไม่พับขา
พอดีตาตุ่มใช่
อ่า
พอมันพอดีตาตุ่มปุ๊บเนี่ยมันต้องมีน้ำหนักของกางเกงยีนให้มันทิ้งตัวลงไปเพราะถ้าเกิดมัน
อืม อ่า โอเค
เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดมันเบาเกินไปปุ๊บเนี่ยเรานั่งปุ๊บเนี่ยแล้วเราลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะย่นขึ้นมา
อืม ใช่
มันเลยต้องใช้กางเกงยีนที่มีน้ำหนักหน่อย
ใช่ถูกต้อง ใช่แต่เดี๋ยวเราใช่แต่ตัวที่พัดเลือกไว้แล้วเราตัดไปให้เนี่ยก็คือว่า
ก็เลย 14.5
ตัวเนี้ยพี่จะตัดความยาวเป็นที่ความยาวมากกว่าที่เราคุยกันไว้ก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา adjust กันเลย
โอเค
ว่าโอเคเรามาดูว่าเฮ้ยพัดใส่แบบไหนความยาวแบบไหนถึงจะชอบอะไรเงี้ยครับมา
ก็เดี๋ยวผมใส่ภาพไปดูแล้วกันเพราะปกติมาถึงปุ๊บมันจะยาวมากใช่ไหมพี่
adjust กันอีกที มันจะยาวมากครับมันจะยาวมาก
ปกติเราทำความยาวไว้
ความยาวที่34
34คือผู้ชายสูง 185
สูง 185ใส่ได้
แต่ผมสูง175นะ
ก็อาจจะตัดอยู่ประมาณก็ถ้าเกิดว่าใส่กองก็จะอยู่ประมาณ30นะครับแต่ถ้าใส่พอดีพอดีอยู่ที่ตาตุ่มเนี่ยก็อยู่ประมาณ28
ตัดเยอะเลยนะฮะ
29ก็อยู่ประมาณ range นี้
ทุกคนลองดูภาพตามแล้วกันผมว่าวันนี้ผมเลือกมาสัก28 29มันก็กำลังใส่กับพวกรองเท้าที่มันคู่ใหญ่หน่อยก็ได้
อืม
คู่เล็กหน่อยก็ได้ใครอยากมีตัวเดียวผมว่าประมาณนี้กำลังดี
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่กับรองเท้าที่มันคู่ใหญ่มากแล้วเราใส่กองมากมันจะไม่สวย
เห็นด้วยครับ
นะครับอ่ะ
เห็นด้วยครับโอเคต
ก็เป็นตัวนี้นะคัรับ
วนี้คือ 1950 2นะครับตัวนี้จุดเด่นของเขาคือจะเป็น
มัน
Memphis Cotton 100% Memphis Cotton เป็น cotton
แปลให้ฟังหน่อยครับ
เป็น cotton ที่มาจากรัฐหนึ่งในอเมริกา ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย ผ้าวินเทจในยุค 50 เนี่ยใช้ cotton จากแหล่งนี้ นะครับ
นี่คือการที่เรา fade ออกมาจะเป็นแบบนี้
fade ออกมาทิศทางก็จะออกเป็นสี blue vintage blue หน่อยนะครับ
คือผมว่าข้อดีคือถ้าเกิดคุณมาที่ shop ที่ร้านเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าพอเราใส่ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย fade มันจะออกมาเป็นแบบไหน
มันจะมีตัวอย่าง fade ให้ดูด้วย
ใช่ ผมว่า fade อย่างเงี้ยสวยแต่ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะครับตัวที่มันบางหน่อยเนี่ย
ตัวนี้บางหน่อย
อันนี้มันก็จะ
เดี๋ยวผมช่วยถือให้
fade เขาเรียกว่าอะไรอะ fade มันจะไม่ได้คมมาก
ไม่ได้คมมากนะครับ
ก็จะทั่วๆไป
ถึงก็จะเริ่มมีความคมกว่าอะไรเงี้ยครับ
นะก็ลองเลือกดูแล้วกันว่า คุณชอบประมาณไหนนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมีอีกหลากหลายแบบมาก
ได้เลยยินดี ใช่ครับก็คือผ้าเนี่ยเราจะเรียงไว้เลยตั้งแต่น้ำหนัก 13.4 ไปถึง 23 เราก็จะไล่เลย เมื่อลูกค้ามาเนี่ยก็จะเห็นแล้วก็จะเลือกระดับผ้าก่อนนะครับคำแนะนำในการเลือกซื้อ pigerworks เนี่ยก็คือให้ลูกค้าเลือกผ้าก่อน เราชอบผ้าแบบไหนแล้วเราค่อยมาดูกันว่าทรงแบบไหนสำหรับเรื่องทรงเนี่ยคือเราเป็นโรงงานผลิตเองเพราะฉะนั้นข้อดีคือเราสามารถ เหมือนกับ bespoke กับทางทีมช่างได้เลยว่าเราชอบให้เอวพอดีสะโพกใหญ่นิดนึงขาเล็กลงหน่อยปลายขาเป็นยังไง
อ๋อเหรอ งั้นวันนี้ถ้าเกิดผมลองแล้วผมรู้สึกว่า
ถ้าไม่พอดียังไงเราก็ adjust กันได้เลย
รอรับได้
รอรับได้เลยครับเพราะเราทำทั้งหมดที่โรงงานเราทั้งหมดเลยใช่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 
เลยนะ เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้เพิ่งรู้ นะครับมี
ใช่ครับใช่ครับ
ผ้าแบบไหนที่ขายได้ดีแล้วอยากแนะนำไหมครับ
โอเค โอเคณปัจจุบันที่ขายดีนะครับก็จะมีตัว 1950 2 ตัวที่พัดเลือกนะครับแล้วก็ตัว 17 SR คือสไตล์ของผ้ามันผ้าดิบเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับมันดูเหมือนจะสีเข้มเหมือนไม่แตกต่างกันแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีเรื่องราวหรือมันมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันทำให้เสน่ห์ของเนื้อผ้ามันแตกต่างกันด้วย
คือถ้าเกิดวางเฉยๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันมากแต่พอมาวาง
ใช่
กองมาด้วยกันเนี่ย
เราจะเห็นเลยว่าไม่เหมือนกันเลยใช่ครับ
ไม่เหมือนกันสักอันเลย
อย่างตัวเนี้ยมันจะเป็น character ความโดดเด่นของเขาคือมันจะออกวินเทจสายวินเทจเนี่ยจะชอบเลย 1950
ถ้าเกิดพูดตรงๆเนี่ยใครนึกถึงรีวายผ้าดิบเนี่ยมันจะประมาณนี้
อืม วินเทจในยุคสมัยก่อน
เนี่ย
ในยุค
เราจะคุ้นเคยกับสีผ้า
50 ผ้าเขาจะมีขนนิดๆ
แล้วก็มีความเงานิดนึง
หน้าเงานิดนึง
ประมาณนั้นนะครับนี่จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วกางเกงผ้าแบบนี้
แล้วสีเขาจะออก blue blue จะไม่ได้ออกติดดำมากนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดี 1950 นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เรามีลายผลิตตั้งแต่ปี 2010 ไปถึงปัจจุบันเลย นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ 2 ก็เลยเป็น 1902 นะครับตัวที่
ครับผม
2 ก็คือ 17 SR ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มาแรงมากๆนะฮะปัจจุบัน
ผ้า 17 ออน
17 on 17 SR ก็คือ 17 on Super Rough Rider ชื่อ Rough Rider ก็คือมันขรุขระมาก
แปลว่าอะไร อ๋อนี่ทุกคนลองดู
พัดจะเห็นเนื้อในผ้าเดี๋ยวพี่จับตัวใหม่ให้ดูขอ 17 SR ตัว
เนี่ย ผ้ามันจะมีความ texture หน่อยนะฮะ แล้วก็จะไม่ได้สีมันจะไม่ได้กลืนลงไปหมดเลยมันจะมีขาวบ้างดำบ้างประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยว ตัวนี้ก็ได้หยิบออกมา
อุ้ยหนาเหมือนกันนะ
17 ออนนี่หนาหนา
ใครชอบปั้นเฟดคุณน่าจะชอบแต่ถ้าคุณชอบใส่สบายๆอ่ะกลับไป13นะฮะ
แถ <laughs> ว 13 14 น่าจะใส่สบายสบายกว่า
ประมาณนั้นกำลังดี
ใช่ ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือการผสมผสานระหว่าง cotton จาก 2 ภูมิภาค ด้ายยืนเขาเป็น Memphis cotton ด้ายพุ่งเขาเป็นซิมบับเว เป็น cotton จากแอฟริกา
อ๋อเวลา ที่เราเย็บปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีสองฝั่ง
เวลาทอจะมี 2 ฝั่ง คือด้ายยืนเขาเรียกว่า warp warp เนี่ยเราจะใช้ American cotton ด้ายพุ่งเป็นซิมบับเว weft คือด้ายพุ่ง
แล้วมันดีครับในการใช้สองอัน
โอเค cotton ของซิมบับเวเนี่ย มันมีเส้นใยที่ยาวและนุ่ม เพราะฉะนั้นมันอยู่ในส่วนที่เป็นสีขาวอยู่ข้างในสัมผัสตัวมันก็ยังนุ่ม ในขณะที่เส้นใยจากเมมฟิสเนี่ยมันมีความแห้ง การดูดซับสีก็ดี อย่างเงี้ยครับมันก็เลยดีทั้งสองอย่างด้านนอกดูดซับสีดี ด้านในนุ่ม อะไรเงี้ยครับก็เลยเอาคุณสมบัติของอันนี้มาใช้
เนี่ยทุกคนลองดูนะถ้าเกิดเป็น17ออนปุ๊บเนี่ยแล้วเราตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ทรงดีมาก
ใช่
แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดเราชอบปั้นเฟดเนี่ยมันจะดีกับแบบนี้เวลาที่เราจะปั้นเฟดเราต้องมาจับ
อ่า ใช่
รอยย่นตรงนี้ด้วยนะ
ใช่
ฮะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนชอบกางเกงยีนขนาดนั้น
ถ้าคนปั้นเฟกเขาจะมีการจับต้องพิถีพิถันนะครับในบางจุด
นี่คือแบบ ยากมากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยถ้าเกิดผมใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วมันกองจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ช่วงขาของเราเนี่ยมันดูสั้นลง
ใช่ครับใช่ครับ อืม
นะครับก็
มันจะเป็นก้อนๆมันจะไม่ทิ้ง
ใช่ แนะนำว่าถ้าเกิดไม่อยากตัดขาทิ้งเสียดายกางเกงเนี่ยนะครับก็พับขึ้นมา
อืม ใช่
ก็ได้ก็ลองดูว่าคุณชอบแต่งตัวสไตล์ไหน
ชอบแบบไหนสไตล์ไหนครับอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับ
ครับ เฟดออกมาก็จะมีความ
จะมีสลับความเม็ดๆอย่างเงี้ยครับ
เห็นไหมมันจะต่างกันนะ
เห็นว่ามันต่างกัน ต่างกันเลยเดี๋ยวผมช่วยถือ
นี่อันนี้เห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมชอบคือผมชอบสีให้ออกฟ้าๆหน่อยน้ำเงินน้ำเงินหน่อยแต่เนี้ยมันจะออกเป็นน้ำเงิน
ติดดำๆ
เข้มๆ indigo
ดำๆเข้มๆเขียวๆหน่อยตัวนี้จะออกวินเทจ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบสีที่มันยังไม่ได้ fade ออกมาเนี่ยคือสีแบบนี้แบบเดิมเนี่ย
อืม
เทคนิคก็คือว่า ต้องทำยังไงครับถ้าเกิดอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปซักเรื่อยๆเหรอครับ
จริงๆจริงๆอ่ะ ผมแนะนำว่าเราใส่นะครับก็คือโดยปกติเวลาเราใส่มันก็จะเกิดรอยยับคงรูปถูกไหมครับถ้าเราปิดมือไปถูเลยโดนมันก็จะเสียดสีซีดจางนะครับแนะนำคือเรื่องของการซักซักเนี่ยให้เรากลับด้าน
อือฮึ
ซักแล้วซักด้วยมือ ถ้าซักด้วยเครื่องสีมันก็จะตกเร็ว ซักด้วยมือกลับด้านแล้วก็ไม่ตากแดด สิ่งที่สำคัญและเป็นตัวที่ทำให้สีนิโก้ซีดเนี่ยก็คือแดด
อืม
แดดมันทำให้สีมันซีดลงเร็วถ้าอยากให้สีคงความเข้มก็คือซักด้วยมือแล้วไม่ตากแดด
โอเคหรือว่าไปแช่น้ำก็ได้นะครับ
แช่น้ำถูกต้องเลยครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมันยับปุ๊บเนี่ยก็เอามาคลี่ๆมันตึงๆมันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ตลอดไป
แบบนี้ถูกต้องแล้วก็ไม่เกิดรอยยับ
แต่ กางเกงยีนทนทุกคนใส่แบบ50-60 ปียังอยู่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ อ่ะข้ามมาที่
โอเค
ตัวไหนดีครับ
ตัวที่ขายดีตัวต่อไปคือตัวนี้เลยครับ
20 ออนเลยเหรอ
20 ออนเลยครับ Master of Fade เลยครับ
แสดงว่าคนไทยก็ยังชอบกางเกงยีนผ้าหนาๆอยู่
ใช่ครับ
ปกติกางเกงยีนผ้าหนาจะเห็นแบบฝรั่งใส่หรือว่าคนญี่ปุ่นใส่เพราะว่าบ้านเมืองเขามัน
อืม เย็นอากาศเขาเย็นกว่าเรา
แล้วประเทศไทย
ใช่โดยแต่ว่าของประเทศไทยเนี่ยเมืองร้อนก็จริงแต่จริงๆข้อดีของเมืองร้อนก็คือคนเหงื่อเยอะการปั้น fade เร็วเพราะฉะนั้นเมืองไทยเวลาไปแข่งเวทีต่างประเทศมักจะได้แชมป์กลับมาเพราะว่าเรา fade เร็วกว่าเขานะครับเพราะของเขาเนี่ยมันอากาศมันไม่ร้อนเหงื่อมันไม่ไปกัดสี indigo อะไรเงี้ยครับอย่างตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราส่งแข่งหลายสนามแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะครับก็คือ20
อืม
on Master of Fade
คือจะบอกเมื่อก่อนตอนนี้ผมบ้ากางเกง fade เนาะ
กางเกง
ผมก็ซื้อพวกแบบแบรนด์เยอะมากแล้วเราจะปั้น fade ปุ๊บเราต้องนั่งท่านี้ทั้งวันเลย
อืม
เพื่อให้มันมีรอยยับข้างหลัง
ใช่ให้รอยยับใช่
พอนั่งท่าเนี้ย
ถูกต้อง
โคตรทรมาน
เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบตัวนั้นให้พัดดูตัวนี้คือ
นะครับ อ๋อได้ครับอันนี้เนาะ นี่เมื่อกี้ที่ fade เสร็จแล้วนะครับ
fade เสร็จแล้วของ 20 MF เลยครับพัด ก็คือตัวนี้คือ 20 on Master of Fade
แล้วเสน่ห์ของกางเกง
เห็นไหมครับ
fade ก็จะแบบรอยขาดต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับ
จากการใส่ไม่ซัก
ซึ่งมันก็
ผ้ามันจะเปื่อย
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเหงื่อมันกัด
<laughs> ใช่ถูกต้องอันนี้เลยครับอันนี้เลย
แต่มันเป็นเสน่ห์เพราะว่าพอเราปั้นเองตั้งแต่แรกปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบมันเป็นเรื่องราวของเรา
บันเสน่ห์ เป็นเรื่องราวของเราเลย
เช่น บางคนเดินๆปุ๊บเนี่ยล้มอ่ะมันมีรอยขาที่เข่า
อืม ถูกต้อง
อันนี้มันก็คือเรื่องราวของเราที่
มันเหมือนเป็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่มัน่เก็บเรื่องราวความทรงจำต่างๆของเราไว้
ใช แต่ถ้าเกิดมันขาดมันอะไรเงี้ยครับเราทำยังไงได้บ้างอะ
อืม โอเคสำหรับ pigerworks เนี่ยครับเราดูแลซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานหมายความว่าอย่างคุณพัชใส่ไปใช่ไหมครับขาดก็ส่งมาปะที่โรงงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
สมมติผมซื้อต่อคนอื่นมา
อืมเหมือนกันการรับประกันอยู่ที่กางเกงไม่ได้อยู่ที่คนซื้อ
ก็ได้
เพราะฉะนั้นเราดูแลตลอดอายุการใช้งานถึงเราจะซื้อ pigerworks มือสองแล้วขาดก็เอามาปะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายจะมีแค่ค่าส่งพัสดุเท่านั้นเอง
ใครที่ จะเรียกว่าไงดีอะใครที่ไม่อยากปั้นเองอะ
อ่า
คุณไป search ใน Facebook ก็ได้ pigerworks
อ๋อ ใช่
แล้วตามด้วยคำว่า fade
ใช่
ผมซื้อบ่อยมากมาก่อน เพราะปั้นเองไม่ไหว
ใช่ครับ แล้วมันจะมีตอนนี้มันก็จะมี pigerworks Official Market
ครับ
ก็คือให้คนขายของที่เป็น pigerworks อันนี้เยอะเลย ก็คือคนสามารถเข้าไปซื้อกางเกงที่ fade แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นมือสองจากเพื่อนๆได้ด้วย
เนี่ยผมว่าพอมันมีตลาดมือสองเนี่ยมันดีทำให้พอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยสมมติซื้อมาตัวละ7,000 ขายต่อ3-4
อืม
พันนะ
อืมใช่
หายไปครึ่งเดียวคุณใส่ไป2ปีแล้วอะ
ใช่ คุ้มละ
หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบเพิ่งจะเข้ามาในวงการก็ไปซื้อมือสองก็3,000กว่าบาทผมว่านี่คุ้มมาก
ใช่ คุ้มมากๆคุ้มมากๆโอเค
นะฮะอ่ะอีกสักตัวหนึ่งครับพี่โอ
ถ้าอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบสายโหดเลยครับพัดก็คือตัวนี้มันชื่อว่า 23 BA 23 on Blue Armor ก็คือเหมือนเกราะชุดเกราะสีน้ำเงินเลย อันนี้หนามาก หนามาก
ผมจำได้ตอนเด็กๆอ่ะแม่ชอบแซวว่าพัดกางเกงแกเนี่ยพอถอดออกปุ๊บเนี่ยตั้งได้เลยนะ
แค่ถือ
ซึ่งมันตั้งได้จริงๆนะ
อันนี้ตั้งได้เลยครับตั้งได้เลยครับ
เนี่ยเห็นป่ะแบบเนี่ย
ถ้าเราทำเป็นทรงให้มันกลมๆเนี่ยครับ
นี่นะครับ
ตั้งได้เลย
23 ออนนะครับแข็งโป๊กนะครับ <laughs> บอกเลย
ใช่แข็งมาก
ใครชอบเฟดจัดๆเนี่ย
ใช่ แล้วสีเข้มๆ ตัวนี้คือเสน่ห์ของเขาคือทั้งได้ยืนและได้พุ่งเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้กลับมาข้างในก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วย
เพราะมันจะ
เนี่ยข้างในเห็นไหมครับ
กลืนกันไปมากสีเนียนมากนะ
สีมันจะเนียนมากแล้วก็เนื้อแน่น อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบปั้น fade ชอบผ้าหนาๆหนักๆโหดๆชื่อของเขาก็คือ 23 BA 23 on Blue Armor เหมือนเกราะสีน้ำเงินเลย เราเปรียบเปรยเหมือนใส่ชุดเกราะครับคุณพัด
มันก่อจริงอันเนี้ย
<laughs>
คือใครขี่มอไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยหรือว่าใครชอบขี่มอไซค์เนี่ยผมเห็นเพื่อนๆหลายคนที่ขี่มอไซค์เขาใส่ผ้าที่มันหนา
อืม ใช่ หนาหน่อย
เขาบอกว่าเวลามันล้มเนี่ยมันช่วยเราได้นะ
ใช่ มันช่วย support ได้
ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันบ้าเหรอกางเกงยีนไปช่วยได้ไงมาลองตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องท่อไอเสียมันร้อนนะครับ อย่างเวลาท่อมันโดนหรือตัวถังน้ำมันมันร้อนเนี่ย ไอตัวนี้มันจะช่วย support ความร้อนได้
ความร้อนเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงครับ
ความเย็นก็ไม่ถึงเหมือนกันนะครับ
ความเย็นก็ไม่ถึงเหมือนกัน อันนี้ถูกต้อง
<laughs> เออนะครับ
อันนี้สำหรับขาโหดขาลุยเลย
ใช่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 อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ในเรื่องของกางเกงยีนนะครับแต่ว่าความพิเศษของ
นะครับ
pigerworks เนี่ยผม แอบมาเห็นหลายๆอย่างเพราะว่าเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ลองแล้วผมพูดตรงๆว่าผมได้ลองกางเกงยีนของ pigerworks ไปแล้วแหละแล้วก็พูดถึงไซส์กันไปละ พวก detail ต่างๆ
ครับ
พวกกระดุมพวกนี้ผมรู้สึกว่า มัน
ใช่
ไม่เหมือนตัวปกติใช่ไหม
มันมีความพิเศษ ครับ อย่างตัวที่พัดถือเนี่ยครับ ก็คือกระดุมเม็ดบนเนี่ยจะเป็นเงิน silver 925 เดี๋ยวพี่เปรียบเทียบกับตัวนี้ให้ดู
ครับ
เนี่ย อย่างตัวนี้มันถูกแขวนไว้ที่ราวนานมันเกิดออกซิเดชัน
อืม
นะครับ หรือ patina เนื้อเงินแท้ๆเนี่ยมันก็จะเกิดดำๆแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเนื้อเงินแท้ silver 925 นะครับ
มันดียังไงครับ
ซึ่ง process ในการผลิตกางเกงยีนนะครับ pigerworks เราอ่ะเป็นงานผลิตที่เน้น craftsmanship โดยปกติการผลิตกระดุมเนี่ยครับเขาจะใช้แผ่นทองเหลือง
อืม
บางๆ แล้วปั๊มขึ้นรูปนะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นโลหะหนา 0.2 มิลแล้วปั๊ม วันหนึ่งก็ทำได้เป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นเลย แต่ของ pigerworks เนี่ยเราใช้งานเทหล่อจากเนื้อเงินแท้ๆ เป็น precious metal เลยขอโทษครับ ตัวนี้เป็น Precious Metal เลย ซึ่งเป็น silver แท้ๆ 92.5%เทหล่อด้วยมือทีละเม็ดอย่างนี้เลยครับ แล้วก็แกนกลางก็จะเป็น
ว้าว
คือทั้งหมดคัดออกมาก็จะเป็นเนื้อเงิน ไม่ใช่เป็นทำสีให้เป็นสีเงิน
เพราะบางที่เขาจะชุบสี
ใช่
ของเราเป็นเงินแท้ๆทั้งก้อน
เงินแท้ๆเลย process ก็คืองานหล่อเลย ก็คือเทหล่อขัดแต่งด้วยมือทั้งหมด on process ทั้งหมดนะครับ อย่างเม็ดกลางเนี่ยที่เห็นเป็นสีเหลืองเนี่ยเราใช้ทองเหลืองแท่ง แล้วมากลึง งานกลึงเลยครับ เป็นงานเครื่องกลึงกลึงมือทีละเม็ดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่พิเศษไม่มีในตลาดทั่วไป
ก็คือใส่ใจ detail แหละนะครับ
detail ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะทำให้ราคาอยู่มาสัก 7,000 ประมาณนั้นถูกสุดเท่าไหร่ครับตอนนี้
ใช่ครับ ราคาอยู่ที่ 6,000 เดี๋ยวผมช่วยถือให้ครับ
6,900 นะ
ราคา 6,950 ครับ
แล้วก็แพงสุด
แพงสุดก็จะมีในไลน์ Opas พงโปรเจกต์อยู่ที่ 19,900 บาท
แล้วจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งไปแล้ว
อีกเลเวลหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมก็มาลองดูได้เพราะว่านอกจากเลือกผ้าเลือกทรงแล้วยัง customize ได้ด้วย
ใช่
ยังไงครับ
ก็คือ customize หมายความว่าลูกค้าเลือกผ้าใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาลองทรง เราก็ดูว่าเอวพอดีหรือยังชอบไม่ชอบ บางคนอยากให้เอวช่วงบนใส่สบาย แต่ขาเล็กหน่อย หรือเอวสูงขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถปรับให้ได้
ต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหม
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ราคาเดียวกันหมด
มาตรงนี้แล้วคือทำได้เลย
ทุกอย่าง
โอ้สมมุติว่าผมเลือกทรง
ใช่
base แล้วของผมเมื่อกี้ผมเลือกเป็น
number 8เบอร์
เบอร์8เนาะ
8 เป็น vintage ครับ
ผมอยาก ให้ขามันเล็กลงหน่อยก็ได้
ทำได้ แล้วก็รอรับได้เลยหรือว่าความยาวตัดรอรับได้เลย
คือผม ถ้าเกิดผมไม่มีก้น ผมก็บอกว่าโอเคผมอยากให้เอวมัน แน่นลงอีกหน่อยนึง
แน่นลงสูงขึ้นทำได้หมด
ว้าวโอเค
ทำได้หมดเลยครับใช่แล้วก็
เฮ้ยผมว่านี้ดี
ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราผลิตได้ทุกไซส์ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ไซส์เล็กสุดที่เราเคยทำคือ 24 ไซส์ใหญ่สุดที่เราทำให้ลูกค้าคือ 60 นิ้ว โดยที่ราคาเท่ากัน
โอ้โห
นั่นคือเป็นจุดเด่นที่เราบริการจุดนี้เลยครับ
คุ้ม ครับผมอันนี้คือเรื่องของกางเกงยีนกางเกงยีนนะครับแต่ว่าเห็นมีพวกกางเกงผ้า
ครับ และ accessory อื่นๆด้วย
มี ฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เราเดินไปนะครับทุกคนครับผมจะหันไฟฝั่งนู้นนะครับ
อ่า
แบบนี้เลย เรา
อ่า
สบายๆบอกแล้วถ่ายแบบไม่คัดนะครับพี่โอ
โอเค ดีครับ วันนี้ real มากครับ
<laughs> มีอะไรบ้างครับ
โอเค ก็ในฝั่งนี้จะเป็น accessory อื่น ๆ ที่นอกเหนือจากกางเกงยีน ฝั่งนั้นก็คือดื่มด่ำกับยีนเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นมี tote bag นะครับ แล้วก็จะมี tote bag เผื่อใครอยาก เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าบางคนก็ถือ tote bag แล้วก็ใช้งานแบบเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งด้วย เป็นกระเป๋าที่ใส่ของได้ด้วยอะไรเงี้ย
นี่เป็นผ้าแคนวาสเหรอ
canvas ครับ ตัวนี้เป็น duck canvas
เฮ้ยผมว่าอันนี้มันดีเพราะว่ามันอยู่ทรงอ่ะพวกเนี้ยมันแบกของหนักได้
ใช่ duck canvas มันจะ ใช่ถูกต้อง แล้วก็จะมีเป็นยีนส์ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ที่มีเป็นยีนส์ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
นี่อ่ะก็มาลองเลือกดู
ฝั่งนี้ก็จะมีประมาณนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีกางเกงที่เป็นกางเกงผ้าจะมี short jacket ด้วย
นี่เสื้อ
เป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีกางเกงที่เป็นรูปแบบชิ้นอันนี้เป็นลูกฟูก ครับที่พัดถือนี้จะเป็นลูกฟูก ทรงก็จะเป็นทรง chino pants นะครับ
มีเยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วก็มีกางเกงผ้าต่างๆอย่างเงี้ยครับ
แต่ผมเพิ่งเห็นว่ามีรองเท้าด้วยเหรอ
เสื้อยืดรองเท้าใช่ครับพัดอันนี้รองเท้าเราผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับmake in คุโรเมะที่โรงงานที่มูสตาที่คุโรเมะ นะครับก็ข้างในก็จะตี make in Japan เข้าไว้ในนี้เลย
คือเห็นปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่าต้องเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนจะซื้อรองเท้าทรงนี้
ใช่ใช่ก็คือเป็นรองเท้าที่เราออกแบบมา
เนาะ
by Jeans Maker ครับเพื่อให้ใส่กับยีนได้สวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทรงแบนๆทรงเรียวๆ
เรียวๆใช่
พอเป็นทรงแบบนี้ใส่กับกางเกงยังไงก็สวยขาใหญ่ก็ได้ขาเล็กก็ได้พัดว่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วข้อดีของรองเท้าที่เราทำเนี่ยครับคือมันใช้วิธี handcraft ผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วเอารองเท้าเนี่ยไปอบที่อุณหภูมิ 120 องศาเพื่อให้ทุกอย่างมัน melt หลอมละลายเข้าติดกันก็จะเห็นว่ามันมีความ ยืดหยุ่นทนมาก
เฮ้ย
จริงๆอย่างสมมุติว่าเห็นไหมครับมันจะนิ่มมากนะมันจะไม่มีปีเห็นไหมครับมันจะค่อนข้างทน
ทุกคน ผมอยากทำให้ดูเพราะปกติอะถ้าเกิดพูดตรงๆบางรองเท้าบางยี่ห้อทรงประมาณนี้
อ่า อืม
เราใส่ปุ๊บเนี่ยข้างๆปุ๊บพอเราเหยียบเยอะๆตรงนี้มันจะปลิ้นออกมา
อืมใช่ครับ
แต่อันนี้ไม่
ใช่ครับใช่
ปลิ้นเลย โอ้
แล้วมันจะทนมาก
นี่เห็นไหมข้างๆเนี้ยผมว่าทุกคนน่าจะนึกภาพออกมันจะปริแต่อันนี้มันไม่ปริเลย
อ่า ใช่
โอเค
มีลูกค้าที่ใส่กันมา3ปีอะครับป้ายเนี้ยยังไม่หลุดเลยแต่มันสึกเข้าสึกกินหมดแต่ป้ายนี้ไม่เผยออกมา
ก็คือโดนส้นมันสึกเข้าไป
ใช่ครับมันทนมากๆใช่ครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
แปลว่า ลง detail เยอะมากเหมือนกัน
ใส่ใจในรายละเอียดของ material การผลิตอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เราเริ่มต้นจาก engineer พอความเป็น engineer เราก็จะรู้เรื่องการผลิตรู้เรื่องเข้าใจเรื่องวัสดุเรื่องคุณภาพเรื่องการผลิตอะไรเงี้ยเราก็เลยมุ่งเน้นตรงนี้เป็นพิเศษ
ทุกวันนี้ผมพูดเลยผมไม่ได้อวยนะผมพูดจากความเป็นจริง
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อก็ลองแวะมาดูแล้วกัน
แล้วเขามาดูเล่นได้ครับยินดีต้อนรับครับ
นะครับเสื้อยืดก็มีนะครับมีหมวกมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่โอ
แล้วก็จะมีพวก accessory เครื่องหนังต่างๆครับ
โอ้
เครื่องหนังอยู่ตรงนี้เลยเรามีเข็มขัดด้วยอันนี้ก็จะเป็นหนังจากโรงงานโตชิกิที่ญี่ปุ่น ใช่ครับมันจะหนาหน่อย
หนาวมาก
<laughs> หนามากใช่ครับ
อันนี้ผมไม่น่าได้ใส่
ไซส์ประมาณสัก5 มิลความหนาประมาณ 4-5 มิล
ก็อันนี้มันจะเป็นคนที่แบบชอบใส่ เป็นแบบ workwear
Workwear ใช่สาย workwear ครับจะเป็นสาย
น่าจะเหมาะกับแบบนี้
workwear หน่อย
ถ้าเกิดเป็นผมเมื่อก่อนคงใส่นะอย่างเงี้ยใส่กับรองเท้าแบบ
อ่า
Wolverine
วูล์ฟเวอรีน นี่
Red Wing
อ่า
อะไรแบบเนี้ย
วูล์ฟเวอรีนนี่หล่อเลยใส่กับวูล์ฟเวอรีนนี่หล่อเลย
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใส่แบบนี้นะแต่ถ้าใครที่ชอบสายนี้ก็มาลองดูแล้วกัน
ยินดีครับ
นะครับมี plan จะทำสายที่มันเล็กกว่านี้หน่อยไหมฮะ
ตอนนี้มีแผนที่จะบางกว่านี้แล้วก็ใส่สบายกว่านี้
ผมว่าน่าจะดี
นะครับใช่
นะครับแล้วกางเกงเรามี plan จะทำแบบที่มันราคาเบากว่านี้ไหม
อนาคตจะมีในซีรีส์ที่เป็นอีกซีรีส์หนึ่ง
ครับ
อยู่ในกลุ่มบริษัทของ New Gen เหมือนกันนะครับ
โอเคก็
ก็ยังไงก็ฝากติดตาม
เผื่อมีโอกาสนะครับ
<laughs>
ได้ทำราคาเบาลงกว่านี้เพื่อจะได้แบบมีหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้น
เป็น range ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็เห็นว่าจะมี ประกวดเฟสด้วย
ประกวดเฟสครับตอนนี้คือทางกลุ่ม
ใช่ไหมฮะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้พูดไปปุ๊บเนี่ยจะอันไหนจะจบก่อนกันนะ
ครับก็จะมีประกวดเฟสจะเป็นของทางกลุ่มอะครับกลุ่มที่รักแล้วก็ชื่นชอบยีนผ้าดิบยีนกลุ่ม workwear พวกนี้ครับก็ชื่อว่า FPDS Thailand นะครับเขาก็ประกวดเฟสกันเริ่มวันที่1กรกฎาคม นะครับเริ่มสมัครนะครับ1กรกฎาคมก็ pigerworks ก็มีคนที่ซื้อ pigerworks ไปประกวดในนั้นมากมายครับ
ก็ไปสมัครกันได้
ใช่
1-31 กรกฎาคม
1ถึง31กรกฎาคมที่เริ่มรับสมัครใช่ก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่ในมิถุนาก็ยังเตรียมทันใช่ครับ
แล้ว เขาใช้เวลาการปั้นเฟสปีหนึ่งนะ
ประมาณปีหนึ่งใช่ใช่ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบยีนก็ไปลุยกันในเวทีนั้นได้เลย
ครับผมวันนี้ผมว่าน่าจะประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับส่วนคลิปต่อไปไปทำเรื่องนาฬิกากันนะครับกับเจ้าของ pigerworks พี่โอนะครับก็ฝากคลิปต่อไปด้วยวันนี้เจอกันครับทุกคน
ได้ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ